อาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือสูตรต้นตำรับ ทานง่ายอร่อยด้วย Tawanwa Chiangrai ใกล้ฤดูแห่งการท่องเที่ยวกันเข้ามาแล้วนะครับ เชียงรายเนี่ยคือเป้าหมายในแผนของใครหลาย ๆ คนที่ปักหมุดกันไว้ นอกจากที่เที่ยวที่พักที่ต้องคำนึงถึงแล้ว ที่กินในค่ำคืนที่แสนพิเศษ ก็สำคัญไม่น้อยเลยนะครับ อย่าลืมเพิ่ม Tawanwa Chiangrai เอาไว้ในรายการ list ด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อร้านหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ สไตล์อาหารพื้นเมืองย้อนยุคไปในช่วง 80-90 ตกแต่งร้านได้อย่างสวยงาม กลิ่นอายมนต์เมืองเหนือ หวนคะนึงให้คิดถึงอดีตในวัยเยาว์ของใครหลาย ๆ คนเลยละครับ อาหารก็หลากรสครบเครื่อง ต้มผัดแกงทอด เน้นใช้วัตถุดิบที่สดสะอาด ปลอดภัย เราใช้ผักปลอดสารพิษ ปลูกเองกันด้วยนะครับ รสชาติอร่อยแน่นอน จัดจ้านถึงพริกถึงขิง สั่งได้ก็ด้วยเราอยากจะทานของดีๆแบบไหน ก็อยากจะให้คุณลูกค้าได้ทานของดีๆแบบนั้นด้วย กลิ่นนี่หอมโชยมาเชียร์ทานอาหารอร่อยอร่อยจิบเครื่องดื่มเย็นๆพลางฟังดนตรีสดเพราะๆหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของดนตรีสดกันด้วยนะครับเพลงเพราะฟังสบาย บทสนทนาไหลลื่นม่วนอกม่วนใจขนาดครับ <laughs> โถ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 หากมาเชียงรายทั้งที หรืออยู่จังหวัดเชียงรายอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะไปทานอาหารที่ไหนกันดี เรียนเชิญที่ร้านอาหาร Tawanwa Chiangrai นะครับ สำรองที่นั่งโทร 062-059-3816 คุณต้น หรือ 093-498-2593 คุณออน Facebook Fanpage Tawanwa Chiangrai ชื่อนี้การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาปะกันนะครับ สวัสดีครับผม